สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ aPoTastyle Podcast นะครับ Podcast ที่อยากจะมาแบ่งปันสิ่งดีๆนะครับ หรือไม่ก็มานั่งฟังต้าเล่าอะไรก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> ก็สำหรับตอนที่สามเนี่ยก็เพิ่งผ่านปีใหม่มาไม่นานเนาะ วันนี้เราก็เอ่อ ขอสวัสดีปีใหม่กับทุกท่านผู้ฟังก่อนเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ แล้วก็ขอให้มีพลังบวกๆ เตรียมพร้อมสำหรับการที่จะเจอกับงานภารกิจ mission อะไรใหม่ๆในปีใหม่นี้นะครับ ก็พอพูดถึงชีวิตหรือว่าสิ่งที่อะไรที่มันจะเจอมาในปีนี้เนี่ย คิดว่าทุกคนอาจจะกำลังเติบโตแล้วก็ชีวิตอาจจะต้องเริ่มอยู่กับการเปลี่ยนแปลงเนาะ อย่างเช่นย้ายบ้านย้ายที่ทำงานหรือว่าไปเจอสังคมใหม่ๆ อย่างบางคนน้องๆบางคนก็กำลังเข้าสู่มหาวิทยาลัยผ่านไปได้เทอมหนึ่งแหละ ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่เทอมที่สองเหมือนกันใช่ไหมฮะ หรือน้องๆนักเรียนม.ปลายก็ ก็ตอนนี้น่าจะน่าจะกำลังอยู่ในช่วงใกล้สอบหรือผ่านสอบกลางภาคมาแล้วเนาะ แต่ก็ต้องมาเตรียมสอบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ สอบ admission สอบเข้ามหาวิทยาลัยไงก็อาจจะต้องปรับตัวเตรียมตัวกันนิดนึง ทีนี้เนี่ยครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยย้อนกลับไปนิดนึงตอนช่วงใกล้ๆสิ้นปีเนาะ ก็มีโอกาสได้คุยกับน้องรุ่นน้องที่รู้จักคนนึงครับ ก็ ก็ เราก็เห็นสภาพชีวิตเขาเนาะว่าเออมันก็ต้องเตรียมตัวหลายอย่างทั้งสอบทั้งงานกิจกรรมทั้งเรื่องเรียนทั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสได้คุยครับ แล้วก็น้องก็แชร์มาว่าโหพี่หนูไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยทั้งงานกิจกรรมโรงเรียนทั้งงานราษฎร์งานหลวงไหนจะต้องเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยอีก แล้วก็ตารางเรียนที่แบบแน่นปักๆเลยใน ในชั่วโมงเรียนทั้งเขาเรียกว่าไงตลอดตลอดตารางเรียนในเทอมนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็คุยกันอะไรเงี้ย ก็มันก็มีคำถามขึ้นมาจากน้องว่าเออแล้วพี่ต้าได้แบ่งชีวิตยังไงบ้างพี่หนูเห็นพี่ทำมันหลายอย่างมากอะไรเงี้ย ก็เกิดไอเดียครับว่าวันนี้งั้นเอาเรื่องนี้แหละมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังดีกว่า เผื่อว่า เรียกว่าไงดีอะไม่ได้ก็อย่างที่บอกเนาะไม่ได้เก่งเนาะแต่เรียกว่าเอาไอเดียมาแชร์กัน นะครับ ก็เผื่อน้องๆที่ยังแบบเอ้ยยัง เครียดๆกันอยู่อะไรเงี้ยนะไม่รู้จะทำยังไงดีก็ถือเป็นอีกวิธีการวิธีหนึ่งจากต้าแล้วกันว่าเออเราใช้วิธีนี้ลองไปปรับดูนะครับ คือสิ่งที่ต้าแนะนำน้องไปเนี่ยก็คือได้บอกว่า วิธีการที่จะทำง่ายๆเลยอันแรกเลยคือการ จัดการชีวิตเนี่ยก็คือทำ planner คือต้าเชื่อว่าเวลาที่คนเดินเข้าไปในร้านหนังสืออะไรเงี้ยจะเห็นเป็นแบบ planner book เล่มเล็กๆใช่ไหมครับ นั่นแหละคือครั้งแรกที่ชีวิตต้าเริ่มยุ่งเหยิงเนี่ยก็ได้รับคำแนะนำแบบนี้เหมือนกันว่าให้ลองใช้ planner book ดู เพื่อจดสิ่งต่างๆ คือต้าเป็นคนขี้ลืมมาก อันนี้ต้องเท้าความไปก่อนว่าต้าเป็นคนขี้ลืมมากๆเลยนะ เพราะนั้นเนี่ย planner book เนี่ยจุดประสงค์แรกตอนแรกที่มันมาเลยเนี่ย มาเพื่อช่วยต้าจำว่าต้านัดอะไรกับใครไว้ มีงานอะไรต้องส่งการบ้านมีวันไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้ว เราก็เริ่มใช้ planner book เนี่ยจดว่าวันนี้เราต้องทำอะไร ต้องส่งอะไรบ้างก่อน ทีนี้มันเริ่มมันเริ่มเขาเรียกว่าอะไร up up level เนาะ <laughs> วัยเริ่มของการแบบจัดตารางชีวิตเลยว่า ในแผนของวันพรุ่งนี้เราจะทำอะไรบ้าง พรุ่งนี้ไปธนาคาร เจออาจารย์ตอนบ่าย นัดกินข้าวกับเพื่อน วันนี้ว่าง อะไรอย่างเงี้ย คือเริ่มเริ่มมันเริ่มจากจุดเริ่มต้นตรงนั้น แล้วมันก็ค่อยๆแบบขยับ step ขึ้นไปเรื่อยๆ นั่นแหละครับ ก็คือสิ่งที่บอกคือ เพราะนั้นคำคำแนะนำจากต้าเนี่ยในการจัดสรรชีวิตอันแรกเลยเนี่ยคือหนึ่งคือการหา planner book มา <laughs> ใช้ในชีวิต ซึ่งเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่ายุคนี้ง่ายมาก เพราะว่าคุณมี iPad คุณมีโทรศัพท์มือถือ ที่สำคัญ planner book เหล่านี้มันเตือนได้คุณจะเขียนก็ได้ มันเตือนคุณได้ด้วยว่าอีก สิบ นาทีอีก ห้าสิบ นาที ตั้งพิกัดหาแผนที่อะไรได้หมดเลย เพราะฉะนั้น ขั้นตอนแรกที่จะเริ่มทำนะครับ อยากแนะนำให้ทุกคนเนี่ยหา planner จะสะดวกแบบไหนก็ได้ เป็นเล่มก็ได้ เขียนก็ได้ หรือว่าจะโหลดแอปมา อย่างถ้าถามต้าเนี่ยก็จะมีแอปแนะนำก็พวก Google Calendar อย่างเงี้ยก็เจ๋งดี หรือเป็นเอ่อเขาเรียกว่า Note to Do ของ iPad ของ Apple ก็ก็ดีเหมือนกันอะไรเงี้ย หรือใครอยากจะเอ่อติดๆหน่อยเอา Procreate มาวาดเป็นตารางของตัวเองก็ได้ อันนั้นไม่มีปัญหา แต่ขอให้มี planner อย่างเงี้ยขึ้นมาอันหนึ่งที่จะจดเป็น to do list ว่าสิ่งที่ต้องทำว่าเราจะทำอะไรบ้างต่อไปอะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้พอเราได้ planner มาแล้ว จะทำยังไงดี ขั้นที่สองครับ ก็คืออยากให้ทุกคนลองเขาเรียกว่า list เป็น mission ขึ้นมาในแต่ละวันว่า routine ของเราเนี่ยทำอะไรบ้าง จดไว้ข้างๆ ไม่ได้ลงในตารางนะ จดไว้ข้างๆ ว่าแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ตื่นนอนกี่โมง เข้านอนกี่โมง หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้เราเห็นตารางชีวิตคร่าวๆเราก่อนนะครับ อันนั้นคือวิธีที่จะทำทำเนาะอ่าส่วนขั้นตอนต่อมาครับ ทีนี้แหละ พอเราเห็นตารางคร่าวๆปุ๊บ คราวนี้เราจะเริ่มจัดการชีวิตที่มันเป็นตารางหลักของเรา เช่น ตารางเรียน ต้องเรียนทุกวันจันทร์อ่าสองโมงเย็นถึงสี่โมงเย็นก็เขียนไปสองโมงเย็นถึงสี่โมงเย็นเรียนที่ไหนอะไรยังไงก็ตึ๊ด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 เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนจะเห็นแล้วครับว่าทุกคนมีเวลาตื่น ทุกคนมีเวลานอน ทุกคนมีเวลากินข้าว และทีนี้แหละมันจะเหมือนเลโก้อะมันจะมีช่องว่างที่เราจะต้องเอาไอ้สล็อตพวกนี้ที่มันเป็น mission ต่างๆเนี่ยมาใส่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 นะครับ คือถ้าใครเคยไปเที่ยวอ่ะเดี๋ยวต้องกำต้องกำลังวางแผนเที่ยวเนี่ยคล้ายๆกันเลย เพียงแต่ว่าเที่ยวมันแค่ สามสี่ วันใช่ไหมอันนี้คือทั้งชีวิตจัดการคุณทั้งเดือนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่าทีนี้พอเสร็จปุ๊บเราเริ่มเรามี planner แล้ว เราเห็นเวลาการใช้ชีวิตของเรา day time ใน day เขาเรียก day life เนาะในแต่ละวันแล้ว เราเริ่มเอาภารกิจต่างๆ มาลงในตารางแล้ว ต่อไปครับทีนี้สิ่งนี้มันจะช่วยได้มากคือเรื่องสี พอเราเห็นไอ้ตัว mission ต่างๆแล้วเนี่ยต้าจะ คือวิธีของต้าคือต้าจะเอาสีมาปาด ก็ถ้าเกิดมันเป็นกระดาษเมื่อก่อนต้าก็จะมีไฮไลท์ คือประมาณว่า <laughs> กระเป๋าดินสอต้าเนี่ยหนึ่งกำมือเนี่ยเป็นปากกาไฮไลท์ประมาณ เจ็ดแปดสี แล้วมีปากกาน้ำเงินปากกาแดงปากกาดำดินสอยังลบ ที่เหลือเป็นปากกาไฮไลท์เนี่ยอันเป้งๆเลยเต็มกำมือเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าต้าจะใช้สีเหล่านี้นะครับปาด ปาดเพื่อแยกออกว่าเป็นยังไงคือตอนป.ตรีเนี่ยต้าเรียนนิเทศศาสตร์สื่อสารการแสดงเพราะนั้นน่ะชีวิตมันจะอยู่กับ production การทำละครเวทีตลอดเวลาแล้วมันจะต้องมีเวลาซ้อมมีเวลาออกไปออกเอ่อต้องเรียนมีเวลาทำงานพิเศษมีเวลาที่จะต้องกลับไปทำกิจกรรมอื่นๆอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยสีเหล่านี้มันจะช่วยแยกให้ต้าเห็นว่าสีเหลืองนี่คือเวลาหลักต้า ต้องทำต้องเรียนต้องเข้าเรียน สีชมพูอันนี้คือนัด meeting กับเพื่อน มีความสุข happy สีน้ำเงินอันนี้คือนัดซ้อมละครอ่าต้องเข้าต้องเข้าห้องซ้อมนะนั่นนี่โน่น สีเขียวอ่าอันนี้คือเป็นกิจกรรมนอกเวลา นะครับ คือสีเหล่านี้มันจะช่วยทำให้เราแบบพอเปิดตารางแล้วมันจะเห็นมันจะจำจากสีว่าแบบเฮ้ยความสำคัญเราอยู่ตรงไหนหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรอย่างเงี้ย นะมันก็ช่วยเราจำได้แล้วก็ช่วยเราแยกได้ทีนี้ พอทุกอย่างเนี่ยเราเรียกว่าอะไรไงมันเหมือนของเละมันเหมือนเลโก้เนาะที่มันแบบกระจายกระจายตอนนี้เราเริ่มจัดสรรให้มันเข้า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 ที่มันแล้ว พอเรากลับจับมันใส่ตารางปุ๊บเราจะเห็นว่าบางอย่างมัน สำคัญมากน้อยไม่เหมือนกัน นี่แหละถึงได้บอกว่าสีมันจะช่วยบอกได้ว่าสีเนี้ยเราจะให้ความสำคัญเป็นพิเศษเพราะมันขาดไม่ได้สีเนี้ยจำเป็นต้องไปสีเนี้ยไม่ต้องไปก็ได้ สีนี้โอ้ยไร้สาระ เพราะฉะนั้นเราจะสามารถตัดเวลาที่มันจะทำให้เราเสียเวลาออกไปได้ออกไปได้มันจะช่วยเราวางแผนในชีวิตว่าเออเดี๋ยวเราตอนเดินเดินไปธนาคารแต่มันมีภารกิจอย่างอื่นอะไรเงี้ยมันจะช่วยสอนเรานะพูดตามพูดกันจริงๆแล้วมันมันทำให้เราติดเป็นนิสัยเหมือนกันนะว่าแบบเดี๋ยววันนี้มี mission อะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่เดิน route เป็นยังไงเราจะเออเพื่อไม่ให้เมื่อยมากเราจะต้องไปที่จุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดสองจุดสองจุดสามจุดสามจุดสี่เออแต่จุดอันนี้มันต้องรอคิวเพราะนั้นอันนี้มาแวะก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันจะช่วยเราได้เยอะมากแล้วเราจะตัดกิจกรรมหรืออะไรก็ตามที่มันจะทำให้เราเสียเวลา เพราะอะไร อย่างที่บอกว่านี่คือการจัดสรรชีวิตอย่าลืมว่าคุณต้องให้เวลากับตัวเองด้วย ดังนั้นการจัดสรรตรงนี้มันจะทำให้เราเห็นเวลาที่เราว่าง หรือเห็นโอกาสบางอย่างที่จะทำให้เราได้เป็นตัวเองได้ทำอะไรในสิ่งที่เรารักบ้าง ก็คือสิ่งต่อมาที่ต้าจะบอกก็คือเมื่อเราเห็นเวลาว่างปุ๊บ ต้าอยากให้ทุกคนลองนึกถึงสิ่งที่ตัวเองชอบสิ่งที่ตัวเองรักอย่างเช่นร้องเพลงเล่นดนตรีวาดรูปถ่ายภาพ เอ่อหรืออะไรก็ตามเล่นเกมก็ได้ เอามาใส่ในตาราง เพื่อให้เราเห็นว่าเฮ้ยนี่คือเวลาที่มันเป็นแบบ free time ของเราแล้วเราได้เลือกแล้วว่าเฮ้ยนี่คือ free time ที่เราอยากจะใส่มาเติมสีสันให้กับชีวิต มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งเหมือนกันนะเพราะว่าบางทีแบบเราทำแต่งานนะเราไม่เห็นเลยว่าช่วงเวลาไหนที่มันจะว่างหรือเรามีเวลาพักผ่อน แต่คนทุกคนมีเวลาเท่ากันครับต้าถูกสอนมาจากอาจารย์ท่านหนึ่งที่ต้าเคารพว่าคนทุกคนมีเวลาเท่ากัน เพราะนั้นมันอยู่ที่การจัดการของเราแล้วแล้วว่าเราเนี่ยใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราใช้เวลา asset ที่ทุกคนมีเท่าๆกันเนี่ยได้มีประโยชน์มากน้อยแค่ไหน เนาะดังนั้นเมื่อเราเห็นเวลาว่าเราเติมใจเราเข้าไปนิดนึงทำอะไรก็ได้ครับอย่างที่เราชอบอย่างต้าเนี่ยต้าชอบดูหนังดังนั้น เมื่อเห็นเวลาว่างปุ๊บต้าจะเลือกภาพยนตร์สักเรื่องหนึ่งไว้ดูคือตัวเตรียมโปรแกรมไว้เราเลยเห็นเวลาว่างแล้วเราเตรียมโปรแกรมว่าเนี่ยวันนี้ฉันจะดูหนัง มันมีความสุขนะครับที่มันจะได้แบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราได้ทำอะไรที่เราแบบ happy happy มีความสุขอะไรอย่างเงี้ย และสุดท้ายเลย แต่จริงๆมันควรเป็นสิ่งแรกนะ คือเวลานอน จดจำไว้เสมอกับชีวิตครับทุกคนต้องนอน นอนนี่คือมันคือ การฮีลการเยียวยาชีวิตที่ดีมากๆไม่ว่าคุณจะทำงานหนักเจออะไรมาทุกเครียดมาขนาดไหนทุกคนต้องนอน มันคือการพักผ่อนในชีวิตประจำวันดังนั้นเมื่อเราจัดการงานชีวิตต่างๆปุ๊บเราจะเห็นสิ่งที่เรียกว่าเวลานอน มันจะปรากฏขึ้นมาในชีวิตซึ่งจริงๆถ้าย้อนกลับไปตอนข้อแรกๆที่ต้าบอกคือ ตื่นกี่โมงนอนกี่โมงเนี่ยทุกคนจะได้เห็นแล้วว่าเฮ้ยชีวิตฉันไม่เป็นระเบียบเลยวันนี้ชีวิตฉันแบบผิดคาดมากถ้าลองจัดแรกๆวันนี้เพื่อเราเห็นปุ๊บฉันต้องนอนให้ได้ครบแปดชั่วโมงดังนั้นเราจะคำนวณแล้วว่าสี่ทุ่มวันนี้ฉันต้องหยุดทุกกิจกรรมแล้วนอนได้แล้ว นะครับอะไรแบบนี้ เนาะเพราะนั้นสรุปง่ายๆครับวันนี้หนึ่งหา planner ครับสองคือลองเอ่อ list routine ประจำวันดูว่าเราทำอะไรบ้างในทุกๆวันสามคือเริ่มเอางานที่เป็น mission ต่างๆเนี่ยมาใส่ในตารางสี่จัดลำดับความสำคัญให้มันห้านะครับตัดอะไรที่มันไม่ไม่ไม่ได้จะเป็นออกเอาออกไปเพื่อให้เราใส่เวลาว่างในทำในสิ่งที่เราชอบและหกจัดสรรเวลานอนให้ตัวเอง นะครับก็เป็นเขาเรียกว่าไงเป็น how to จัดการชีวิตหนึ่งศูนย์หนึ่งเนาะ <laughs> สำหรับใครที่แบบเฮ้ยรู้สึกว่าตัวเองยังยุ่งวุ่นวายวุ่นวายตลอดเวลาวันนี้ลองใช้เทคนิคที่ต้าแนะนำนะครับลองไปปรับกันดูสำหรับน้องๆหนูๆวันนี้มันมันอาจจะดูไกลตัวและชีวิตมัน mission มันอาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากแต่สำหรับน้องๆที่ทำกิจกรรมซึ่งอันนี้ต้าเข้าใจเลยจากประสบการณ์การทำกิจกรรมนักเรียนประธานนักเรียนกีฬาสีอะไรอย่างเงี้ย ลองดู คิดว่ามันไม่ยากนะครับมันต้องมีครั้งแรกเสมอ <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดเราทำได้ถ้าเราทำได้นะครับมันจะสามารถจัดการชีวิตเราได้แบบยาวมากๆและชีวิตเราจะโฟลว์มากๆนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังนะครับแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ สำหรับช่องทางการติดตามพอดแคสต์เนี่ยก็สามารถฟังได้ทั้ง iTunes นะครับ Podbean แล้วก็ Spotify นะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันได้นะครับ อยากจะพิมพ์พูดคุยอะไรก็ ไอ จี มาได้นะครับ apotastyle นะครับ หรือว่าจะเป็นแฟนเพจก็ได้นะครับ Twitter ก็ชื่อเดียวกันนะครับ apotastyle นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังนะครับ แล้วก็อยากจะฟังเรื่องราวอะไรต่อก็บอกกันมาแล้วกันเนาะ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ